ยินดีต้อนรับสู่ช่อง kaphrao VS roblox นะคะ วันนี้เราจะเปิดกล่องสุ่มจากคิซุเนะ ep 2 เริ่ม ทำไมมันต้องเป็นของเดิมไหมเนี่ย เนี่ยมันเก็บแล้วหาย มันสวยนะ แต่มันเก็บแล้วหาย ปุ้น ทำไมนิสัยปุ้นแปลกๆ อย่าขโมยได้ไหม
เขาไม่ได้จะขโมย เขาเล่นก่อนพูดจะเล่นอ่านออบบี้เขา
ก็เห็นแล้ว ทุกคนน้องจะเล่นด่าน obby บ้านเรานะคะ
พ่อทำไมเล่นยากจัง
obby พอทำมาสำหรับผู้ใหญ่ โอ้ยเราเก็บทำไม อุ้ยแต่มันก็ทำให้สัตว์เลี้ยงเขาอิ่มอยู่นะ
เขาเนี่ย ก็พาพาฟ้องก่อนทำไมเนี่ยมันบาง
เฮ้ย ทุกคนเกิดปัญหาในด่าน obby บ้านเรา อะไรนะ ด่าน obby บ้านเราอันเนี้ย brainrot มันบรัง แล้วก็เลยไม่สามารถเล่น obby ได้อ่ะ ฮิฮิฮิวฮิว bye เสียใจไหม
อืม
อย่าเสียใจ
เขารู้ว่าคนจะเต็มหรือบัก
อย่าไปคงอย่าไปเครียด
พาก็พาพา
เฮ้ย แล้วเราจะทำยังไงอะทุกคน มันติดสถานะทั้งสองอย่างเราจะลองเอาไปให้นะ
พาพาฟ้องก่อน พา
จบคลิปก่อนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ